สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างการเปิดพจนานุกรมกันค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำที่เราจะหากันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า ขจรค่ะ ขั้นที่ 1 เปิดพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะขอไข่นะคะ นักเรียนสามารถดูเลขหน้าจากสารบัญ พยัญชนะเรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูกได้เลยค่ะ ขั้นที่2นะคะ เมื่อได้คำที่มีขอไข่นำหน้าแล้ว ดูคำเพื่อหาพยัญชนะตัวที่2ค่ะ ก็คือจอจานให้ได้ เราจะได้ขอจอ พยัญชนะตัวที่2จะเรียงลำดับจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนเดิมนะคะ ขั้นที่3นะคะ ดูพยัญชนะตัวที่3ก็คือรอเรือ ซึ่งเรียงลำดับเช่นเดียวกับขั้นที่2ตั้งแต่กอไก่จนถึงงอนกฮูกนะคะ เราก็จะพบกับคำว่าขจรนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนพบคำว่าขจรแล้วนะคะ ขั้นที่4เราก็จะไปศึกษาคำเขียน คำอ่าน ชนิดของคำ ที่มาของคำ ความหมายของคำ และอื่นๆได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ นักเรียนคนเก่งของครู ช่วยครูอ่านคำนี้หน่อยนะคะ ขจร อ่านว่า ขจร เป็นคำกริยา แสดงถึงการกระทำ หมายถึง ฟุ้งไปนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างการเปิดพจนานุกรมคำที่2กันค่ะ คำนี้อ่านว่าเสด็จนะคะ ขั้นที่1 เปิดจากพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะสอเสือ ซึ่งสามารถดูจากเลขหน้าสารบัญ ซึ่งพยัญชนะจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ ขั้นที่2นะคะ เมื่อได้พยัญชนะหมวดสอเสือแล้ว ให้นักเรียนหาคำที่มีสอเสือขึ้นต้นด้วยสระเอ ซึ่งจะอยู่หลังของสระอูและสระเอ ดูการเรียงรูปสระ คำชี้แจงของพจนานุกรมด้วยนะคะ เราจะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยเสค่ะ ขั้นที่3ให้ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไป ก็คือดอเด็ก ซึ่งการเรียงก็เหมือนขั้นที่1เลย ก็คือเรียงจากพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก เราก็จะได้คำที่ขึ้นต้นด้วย สระเอ สอเสือ ดอเด็ก เศษค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไป ก็คือจอจาน ซึ่งเรียงจากพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเช่นเดียวกัน และหาต่อไปจนเราพบคำว่าเสด็จค่ะ ซึ่งคำว่าเสด็จที่เราเจอนะคะ จะมีความหมายอยู่2ความหมายนะคะ เรามาดูความหมายที่ 1 เสด็จ อ่านว่า เสด็จ เป็นคำนาม ซึ่งหมายถึงคำเรียกเจ้านายชั้นพระองค์เจ้า ที่เป็นพระราชโอรส และพระราชธิดาค่ะ มาดูความหมายที่2นะคะ เสด็จ อ่านว่า เสด็จ เป็นคำกริยา หมายถึง ไป เช่น ประพาสไป ซึ่งเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่เรียนไปในวันนี้กันดีกว่านะคะ การใช้พจนานุกรม เป็นหนังสือสำหรับค้นคว้าความหมายของคำ ซึ่งรวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นั้นๆ เช่น คำอ่าน ที่มาของคำ ชนิดของคำ เป็นต้นค่ะ ภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะ วันที่ 22 กันยายน 2564 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 122 ข้อที่ 4 โดยศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหลักภาษาไทย หน้า 153 ถึง 155 ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ รักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สำหรับวันนี้ ครูหยกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ